เปรียบเทียบความหล่อของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าตัวใหม่ล่าสุด DC หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ กับตัวล่าสุด DC เจ็ดสิบ G Pro ตู้แอร์ข้างหน้านี้ก็เป็น สอง ตัวนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถเกี่ยวนวดข้าวอำนาจมาสเตอร์ พามาชมเลยไม่ต้องมาดูที่ศูนย์ก็ได้นะครับ ชมผ่านวิดีโอคลิปอันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น DC หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ นะครับ หน้าเกี่ยวจะกว้างอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบหก ส่วน DC เจ็ดสิบ G Pro กว้างอยู่สองเมตรเจ็ดเซนนะครับ ในส่วนของหน้าเกี่ยว ถังพักข้าวของ เจ็ดสิบ G Pro พักได้ หนึ่งพัน กิโลหรือ หนึ่ง ตันนะครับ ส่วน DC หนึ่งร้อยแปด เนี่ย พักข้าวอยู่ได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลหรือ หนึ่งจุดสี่หก ตันนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรงม้าตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ DC หนึ่งร้อยแปด X หนึ่งร้อยแปด แรงม้า DC เจ็ดสิบ G Pro ก็ เจ็ดสิบ แรงม้า ก็เป็นรูปแบบที่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็นำมาโชว์นำมาฝากมาฝากนะครับ เป็นวิดีโอคลิปสดๆ ให้ลูกค้าที่มองหารถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ก็ชมผ่านวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้ามาชมที่ศูนย์ก็ได้ หรือจะมาชมตัวจริงก็เข้ามานั่งขับมาลองดูนะครับ มาชม DC เจ็ดสิบ G Pro ตู้แอร์นะครับ แล้วก็ DC หนึ่งร้อยแปด X นะครับ ความสวยงามที่ลงตัว ลูกค้าสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถเกี่ยวนวดข้าวเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาที่ใต้โพสต์นี้นะครับ ที่อำนาจมาสเตอร์กับคูโบต้าเบญจพลนครราชสีมา